ไล่บนหน้าห้อย
หอยอันนั้น
นะ
เด้อันนี้บัวนี่ นี่แหละที่ข้อยมัก สระบัว ดอกบัวนี่
รู้มาว่าฮ้อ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 เลย
<laughs>
แต่ว่าแม่นั่นน่ะกูดาวว่ามันลงมา
<laughs> น้องข่อยก็ทำสิกินได้เนาะหญ้าหลาย
บอลเขาเห็นหน้าแสงก็ยังมีเลย ทำไมเก่าแถวนี้ยังเห็นคนเห็น มันแต่ว่ากินอย่างเดียว เอาลมนะ นั่นบ่พอ
ฮะ
เอาลมนั่นวะ ยาเขาลมนะ พอ ไอ้แก๊สเข้าบ้องยา พอ สาวเก่าสุกิตานะ
เขาไปเห็น
เกี่ยวบ่มาวะ
มัน
เป็นหยัง
นอนลิ้นโทรศัพท์ผ่าใส่ใจ
<laughs> โอ้เนาะโยกขนาด โอ้
นี่แหละทหาร
ห้องได้ห้องนี้บ่
นี่บ่
แวะคือเขากลัว
แม่นบ่แม่นญี่ปุ่นเป็นหนังเก่า
นั่นแม่เก่าอยู่พุ่นแหละแต่มันมีจะบอก
อยู่นี่ก็มีบ่
อยู่นี่มีอะไร
แม่นบ่
ห้อยขี่ กูจะตัว
บ่นะ
ห้อย
ยังไง
มันบ่ได้
จัดไว้มุมๆแน่ ที่ว่าไปทาง
ตอนลงงานนะพวก
<laughs> เออ เมื่อกี้ห้อยจูบมีเบิดเด้อล่ะ
แม่หนุ่มเจ้า
อ่ะแม่ลานมล่ะ นมขนมไป เอานี้ไปนำ โอ้ไปจอดอยู่พุ่นอยู่มุมพุ่น สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคน ทุกคนวันนี้เฮาจะพากันมาเก็บหอยเนาะ เก็บหอยบักเชอรี่ แล้วก็หอยจูบมีแต่ตัวพีๆต้องหาอยู่กินหากินนะหาอยู่หากินตามธรรมชาตินะ เพราะว่าซื้อก็บ่ได้มีเงินปานนั้นเนาะทุกคนปะเฮาไปหาเก็บหอยกันดีกว่า เก็บหอยเก็บผักขะแยงกันมื้อนะเนี่ยบรรยากาศ บรรยากาศ
บ่แม่นนะผม
ฮะ
หน้าแม่เก่าบ่ดี
แวะ
แต่มันน้อยเดียว
โอ้ยก็เอาซะ
น้ำน้ำกำลังเข้ามาเลยนี่ผม
พูน
ไปไป เลาะเลาะ
น้ำกำลังเข้ามาเลยที่นี่
เลาะไปเบิ่งก่อนผมว่า
แนมเบิ่งรถแนมเบิ่งรถกันได้ละ
เออ ย้านรถเสีย ไปทุกคนไปหากัน ไปหาทางใดทางมันมีน้ำบ่ล่ะ
เดี๋ยวจะตัวคอยผมเอ้ย ว่านะเดี๋ยวก็เป็นอเมริกาอยู่ดี
ไป เออ เลาะก็สิเป็นสั่ง เอาไปกินกับตำหมักคุงทุกคนเลย ได้ปิ้วแล้วไปกินกับตำหมักคุง
มีสิไล่อยู่แล้วผม
อืม อืม กินกับตำหมักคุง เอาเก็บหอย โอ้ยง่วงนอน เออ มันหน่วยหน่อย หอยจูบกับบ่มีเนาะ คือว่าแล้วเขาเก็บไปขาย ไปไสไปทางใด
นั่นอเมริกาลงไป น้ำน้อยเดียวก็จอกเดียวอ่ะที่มีมาแต่ใส่
อืมต้องน้ำได้หลาย งามเฮ็ดพ่อนี่ออกอยู่บ่ได้แถวนี่ ต้นย่าง ด่าเลย
เฉพาะออกแค่ฝุ่น
บ่ให้พ่อเอาแค่พุ่น อืม ซุ่มปีแทน ก็นั่นเขาเฮ็ดหน้าแสง ฝนตกเขื่อนนี่นะมัน ชุ่มๆ น้ำฝนนั่นนี่ โอ้ย หอมมาเลย ทางแต่ตีน พุดทุกคนเลย ให้เบิ่ง อันนี้น้ำฝนหรือว่าน้ำมันนั้น น้ำมันหงเขาหั่นนะ
นี่ดอกน้ำฝน
บ่ เอาเขาบ่ได้เฮ็ดหน้าแสงเนาะทางนี้เนาะเฮ็ดแต่ต้นน่ะ มันซุ่มเขาแล้วเนาะ มันติดดินมันนี่ตลอด
บ่มีผมเนาะ นี่คือเป็นอะไรวะ
ลงมือได้ บ่มีก็บ่เอาเฮ้ยสิมีหยังเนาะพวก ว่า นกกระยางข้าว เขาบ่งามบ่ดีเนาะ
ก็แย่งเส้นหนึ่งก็บ่มี
ทันแล้วฮอด แม่นบ่คม ทันได้ฮอดบ่อนเก็บแม่นบ่
เขายังถูกน้ำใส่ไม่ใช่ มันไปเจอ เขาพูดแบบพูดแบบ
อยากได้ก็ซื้อเอาเขาว่า ว่าบ่งามเนาะ จักเฮ็ดถั่วบ่จักเฮ็ดอันน่ะ ยังบ่งาม บรรยากาศอยู่ทางนาแฟนอยู่ทางแบบอ่าแถวแบบเขาเฮ็ดนาปังนะทุกคนปีนี้คือบางคนได้ข้าวแค่สองสอบเฮ็ดตั้งไร่บักใหญ่มันลุบทุนสุดๆเลยบ่จักค่าน้ำบ่จักค่าไฟเนาะ คือหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบ่จักค่านาอีกทุกคนเอ้ยลุบแปลุบแปดนะ บ่น่าแหละไผๆจั่งบ่เฮ็ดเนาะทุกคนออนก็ไปเก็บหอยเชอรี่กับหลานแล้วก็กับแฟนเนาะโอเคเนาะจ้าคลิปนี้ออนก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้าขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้เสมอมาเด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้าพ้อกันใหม่ อี พี หน้าว่าออนจะพาพี่ๆ เอฟ ซี ไปไสจ้าบ๊ายบายจ้า